ไอ้ลูกเจ็ดล่ะ มานี่มานี่มานี่ ตื่นเต้นอะไร ไปนอกสถานที่
ได้บ่
ไหนพี่เอกอุ้มหน่อย
โอ้โหตอนนี้อุ้มไม่ได้
อุ้มไหวไหมตอนนี้ครับ
อ๋อผ่านได้
ไม่
ไม่กัดครับไม่กัด
ตอนนี้เขา กินอย่างเดียวกินได้อย่างเงี้ย
กินแล้ว
อืม
กินช้าๆหรอก
จามจามไอกินจนไอ
ติดคอดิติดคอดิติดคอดิ
แค้นมันแค้น
ว่าแต่แม่มันคือตัวใหญ่เลย
พี่เอกอึ้งเลยตัวใหญ่
โอ้โหจูงมาเนี่ยเขาเอาแม่มันมาเปล่า
<laughs>
พี่งงเลย เออแต่เวลาผ่าตัดทีนึงแพง
โอ้ก็อย่าไปพาวันนี้
อย่าให้ผ่าดี
รุ่นน้องผมอ่ะเลี้ยงเจ็ดแปดตัว
maintenance เอา <laughs> ซ่อมบำรุงแพง
ไม่เอาอะไรกินไหมอันนี้ทำไว้ให้เด็กน้อยหมด
อ๋อ ก็แค่นี้พอแล้วมั้ง มีอะไร สวัสดีค่ะ
กี่ปีแล้วครับเนี่ย
หกเดือน
ไหนไหนดูหน่อยดูหน่อยดูหน้าหน่อย
รอไหมครับ
มาก หัวสวยด้วยน่ะหน้าเดียว
อ๋อ จะพาไปเล่นกับบีเกอร์ที่บ้านอาจารย์เลยค่ะ
ครับโก้ ครับโก้
ชื่อทัฟเฟิล
โอ้แต่ว่าสลิมดีมากเลย กล้ามเนื้อ โอ้ย
วิ่งทุกวันค่ะอาจารย์
เออพ่อแบงค์นี่ไม่เอาอะไรให้กินแน่เลยเนี่ยมีแต่โครงกระดูก
<laughs>
เอาแต่โครงกระดูกไก่ให้กินอย่างเลยเนี่ย ใช่ไหม พ่อแบงค์เอาโครงกระดูกให้กินอย่างเลย
ไปแล้วไปแล้ว วิ่งดึงดึงดึง หมอบทุกคนเลย
โอ้ยไปเลี้ยงที่บ้าน
<laughs>
ผู้จีผู้จีเปียกเดียว
อ่าพร้อมนะคะ คนแบงค์เข้าด้วยเลยหนึ่งสอง
สวัสดี
ต้นข้าว
ต้นข้าวสวัสดี
เอ้ยยิ้มด้วยต้นข้าว ข้าวข้าว อ่าโอเคค่ะ <laughs> อืมคือคนหลายเลยวะ อยุ่ไสวะนี่ ว้ายมันแล่นบ่อยๆเด้พ่อมันแล่นดูๆเด้ ว้ายข่อยยังบ่เบิดแฮงเลยแหม
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby.
มาเข้ามาแล้ว เข้า เข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไปลูกเดี๋ยวพ่อไปเตะบอล ไป ฮะ ยังไม่หมดแรงเดี๋ยวพาไปกินน้ำก่อน
นะครับก็นี่เป็นบรรยากาศนะของการแข่งขันแมตช์กระชับมิตรนะฮะระหว่างการท่าเรือ เอฟ ซี กับ เอ่อ DNWFC ครับนำโดยโค้ชแบงก์กับเอกราชสุวรรณภูมินะฮะแล้วก็ ท่านประธานบริษัทนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราลงสนามกันเลยครับ Let's go เอกราชได้บอลครับเอกราชได้บอล เอาไงลูกนี้รออยู่รออยู่รออยู่จ่ายมาที่เหมาเหมายิงโอ้โห เข้าข้างตาข่ายครับผม เอาละครับการท่าเรือโยนไปนะฮะ การท่าเรือ ได้บอลโดยเบอร์สิบ เบอร์สิบเลี้ยงไปจ่ายออกกลับซ้าย อย่างเงี้ยครับโอ้ไม่ผ่านครูลอยนะครับครูลอยได้บอลนะครับจ่ายมาที่ อาจารย์อุทัยครับอ้าวจ่ายเสีย โอ้ ผู้จัดการทีมเหรอ นี่ผู้จัดการทีม กำลัง เครียดเลยนะฮะบอลเสียเปรียบครับผม ไหนดูหน้าผู้จัดการทีมหน่อยเข้า
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อข่อยสิคุมทีมฟุตบอลให้เบิ่งครับ ถ้าเบิ่งลูกทีมข่อยนี่เล่นเด้อครับ
ได้บอลครับหลอก จ่ายไหมจ่ายให้
อืม
เอกราชไม่จ่ายครับเลย
หึ นี่ เล่นดีๆเด้สูนี่ แหมข่อยสิคุมทีมเองแหม เบิ่งแหมเบิ่งหมาข่อยอื้อ
Everybody shake it, baby.
คนคือหลายแท้วะ คนคือหลายแท้วะ มาดไปก่อนข่อยมาดไปก่อนนั่น เสย คือคนหลายแท้วะ <laughs> เก๊กรอกันเด้
ต้นข้าว เอฟ ซี ลงสนามนะ ต้องมีอ่าแมตช์ฟุตบอลรอบพิเศษตระกูลข้าว เอฟ ซี ละ ข้าว ข้าวข้าวข้าว ข้าว ต้นข้าวต้นข้าวต้นข้าว ต้นข้าวต้นข้าวต้นข้าว โอ้ย วิ่งดีๆหน่อยดิ เอาวิ่งดีๆหน่อยอ่ะเอาวิ่งชูเชือกอย่างเดียวเลย วิ่งดีๆหน่อยสิครับเอาวิ่งดีๆหน่อยสิครับ วิ่งดีๆหน่อยสิครับเน่เหนื่อยไหม กินข้าวยังลูกหนูกินข้าวยังหนูกินข้าวหมดยัง
นิดหน่อย น้ำไปเยอะเลย
อาหารไม่จุกปากอ่ะ ลิ้นห้อยจ้ะ ลิ้นห้อยจ้ะ ไปแล้วไปไปดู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  โอ้ มืดไวมากครับตอนนี้บรรยากาศสนามฟุตบอลก็เปิดไฟเรียบร้อยอะไรอ่ะ นี่มัน ดูดูโอ้โหอย่าวิ่งเร็วดิถอยไม่ทัน ฮ่า ไป โอ้เหนื่อย
วิ่งถอยหลังเนาะ
เมาเลยฮะ ดูต้นข้าวกำลังคุมทีมนะฮะอย่างใจจดใจจ่อเลย ต้นข้าวสั่งทีมบุกหน่อยแล้ว บุกทำแม่บุกทำแม่ บุกเข้าไป เหนื่อยแล้ว ผู้จัดการทีมน้ำลายย้อยแล้วผู้จัดการทีมอ่ะ ชอบเหรอแล้วชอบดูบอลเหรอ ฮะหนูชอบดูบอลเหรอครับ เยี่ยวยังเนี่ย
ยังไม่เยี่ยวเลย
ยังไม่เยี่ยวเลยเหรอ แม่ อึดอดทนเหลือเกิน อ่ะ เนี่ย
อยากเล่นบอล
อยากเล่นบอลอยากเล่นบอล นู่นบอลนะเข้าอย่างนี้ เข้าบอลอยู่ทางโน้นลูกไปมาเร็ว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  มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มืดแล้วอ่ะ เดี๋ยว มาดู ทางนี้ทางนี้
เข้าสนาม
ทางนี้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  ชอบ ชอบ อืม ไฟ ชู
เนี่ยเดี๋ยวได้กินกระต่าย
ไม่กินจะตายอ่ะ โอ้ยโอ้ย
หล่อจังเลยครับ ไอ้ไป